สวัสดีท่านผู้ดูด้วยนะคะ อยู่กับ Naomin นะคะ ให้ความคิดและความจริงนะคะนำพาท่านผู้ดูสู่สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับว่า เราควรที่จะให้โอกาสแค่ไหนนะคะ สองเรื่องนะคะ เราควรที่จะให้โอกาสคนแค่ไหน แล้วก็อาจจะแถมเป็นอีกเรื่องนึง อาจจะเป็นเรื่องที่ว่า เราควรที่จะ คือขอบเขตของการให้คนอื่นมาทำอะไรไม่ดีกับคนกับตัวเราหรือกับคนรอบตัวเราที่เราแคร์อะไรเงี้ย อันนี้เนี่ยเป็นการชวนคุยนะคะ แล้วก็ชวนคุยชวนคิดนะคะ แล้วก็ให้ท่านผู้ดูเนี่ยไม่ว่าจะคลิปไหนเนี่ย ก็นำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับข้อบกข้อพร่องของตัวเองตรงไหนมากไปน้อยไปก็ไปปรับแต่งลดลงเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าคนเราจะเหมือนกันเปียบทุกเฉดสีเนี่ย แล้วใช้แบบเดียวกันเปียบมันก็คงไม่ได้นะคะ นี่ว่า คือว่า บางคลิปเรามีเนี่ยก็อาจจะไม่พูดแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่ใช่หมายถึงแบบนี้หมายถึงว่าแนวนี้สไตล์นี้อะไรเงี้ย แล้วแต่เนาะ คือเพื่อนๆสังเกตไหมว่า คนเราอะพอเวลาเราโตขึ้นน่ะ บางทีอะเราคิดอะไรซับซ้อนด้วยในบางเรื่องอะนะ ซึ่งถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือ อันนี้เราก็พูดเรื่องคนคดนะ คนไม่ดีคนคดอะไรเงี้ย อย่างถ้าเกิดว่าเป็นสามีภรรยาก็คือนอกใจ ถ้าเป็นเพื่อนก็คือเอาเรื่องไปพูดใช่ไหม แบบเอาเรื่องไปพูดลับหลัง ยืมเงินแล้วไม่คืน หรือว่าอะไรเห็นแก่ตัว หรือว่าอะไรก็ตามใช่ไหม ไม่ดินดีร้ายกับเรา จะดีจะร้าย หรือว่าเราจะรู้ เดี๋ยวไว้เราไปพูดเรื่องเซนส์กันทีหลังเนาะ หรือว่าถ้าเป็นพ่อแม่ก็คือ อันนี้ก็เดี๋ยวก็ไปพูดทีหลังรายละเอียดเหมือนกัน ก็คือเขาทำร้ายร่างกายจิตใจ เขาพูดคำพูดในแง่ลบกับเรา ซึ่งมันไม่ควรพูด ไม่ว่าจะเป็นการดูถูก หรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ เปรียบเทียบ หรือว่าเป็นการทอนคุณค่าอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ในสถานะไหนเงี้ย มันก็ไม่ควรเนาะ ทีนี้ว่า บางคนเนี่ย หรือบางทีอาจจะให้โอกาส แล้วก็อดทน เพราะว่าเป็นความสัมพันธ์อะไรก็ว่าไปเนาะ แต่เราจะบอกว่า มันก็ใช่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ แต่ว่าอยากให้เราคิดอย่างนี้นะว่า หลายๆเคสที่แบบเรื่องมันค่อยๆร้ายแรงขึ้นเนาะไม่ว่าจะกรณีอะไรก็แล้วแต่ แล้วเราก็คนเนี่ยก็ค่อยๆที่จะรุนแรงต่อกัน จนเป็น red flag จากแบบแค่สัญญาณเตือนทั่วไปจนมันเริ่มเป็น red flag แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังฝืนทู่ซี้อ่ะมันคือการที่เราอ่ะ ไม่ปรับแล้วก็รับกับความจริง ความจริงเนี่ย มันอาจจะดูธรรมดาแต่ว่าขอให้คิดดูนะว่า ความจริงแล้วอ่ะคนเรามันเปลี่ยนไปทุกวันทุกอย่างเนี่ยดินฟ้าอากาศอุณหภูมิเนี่ยมันเปลี่ยนไปทุกวินาที เพราะฉะนั้นจะให้คนเดิมเป็นเหมือนเดิม10ปี เป็นคนดีแบบนี้เหมือนเดิมเคยให้เกียรติเราแบบนี้เหมือนเดิมหรือนู่นนี่นั่นเป็นไปไม่ได้ ในแต่ละวันที่ผ่านไปอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาดูสิ่งที่เขาฟังสิ่งที่เขา สิ่งแวดล้อมของเขาแล้วก็ตัวเนื้อแท้ของเขามาจ๊ะกันแล้วเขาเป็นยังไงเขาคิดอะไรเขาเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีขึ้นหรือแย่ลง ใช่ไหมซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดเขาพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆแล้วเขา ตระหนักรู้สติปัญญาตนเองตลอดเวลาเนี่ย แน่นอนว่า เรากับเขาก็จะค่อยๆไปด้วยกันได้ดีเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเขา ไม่ได้เป็นแบบนั้น เราก็ต้องยอมรับความจริงแล้วก็รู้ว่าอย่าไปยึดติดในร่างกายว่าเอ้ย คนนี้เป็นพี่ของเราคนนี้เป็นเพื่อนของเราแบบเราก็ยึดติดแต่กับคำนั้นน่ะ แล้วก็ยอมอดทนโดยหลับหูหลับตาในทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะไม่ว่าจะมีเซนส์มาแล้วกี่รอบสัญชาตญาณมาแล้วกี่รอบอะไรเงี้ยนึกออกไหม มันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากด้วยซ้ำนะแต่ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นเป็นเรื่องเล็กๆแต่เกิดขึ้นบ่อยๆก็ได้ สองสามครั้ง 3-4 ครั้งในระยะเวลาเดือน2เดือน3เดือนแล้วแต่คุณจะ รู้สึกได้รู้สึกไม่สบายใจบ่อยๆจนมันเป็นสิ่งนึงที่รบกวนใจแล้วอะแล้วได้มาตระหนักคิดแล้วอะ เนี่ย คือเขาจะเป็นคนยังไงดีไม่ดีหรือจะเกิดอะไรขึ้นนะให้มองเป็น2มุมนะ มุมนึงก็คือว่ามันส่งผลกระทบต่อเราแบบนี้ ถ้าเกิดเราจะตัดสินใจเราก็ต้องคิดชั่งน้ำหนักคิดนะว่า เราได้รับผลกระทบแค่ไหน แล้วก็เขายังมีใครอยู่ข้างหลังหรือว่านู่นมีนู่นนี่นั่นไหมเขามั่นคงหรือยังหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เอาให้มัน balance กันนะในการที่จะแบบว่า ไอ้นี่แต่แล้วแต่ความแรงของเรื่องเนี่ยนะ ถ้าเป็นตัว top ของปัญหาอะไรที่กระทำต่อมนุษย์กระทำต่อกันเนี่ยต้องรีบเลยที่จะไม่ให้โอกาสเรียกได้ว่าไม่ให้โอกาสแม้แต่ครั้งเดียวก็ได้นะ ในกรณีคนคดนะไม่ว่าจะคดแบบไหนก็ตามนะ คืออย่างนี้ เราสมมตินะ ทุกความสัมพันธ์รากฐานมันคือความเชื่อใจและเรารู้ว่าเรานอกจากความสัมพันธ์ที่ดี healthy คือความปลอดภัยความมั่นคงความเสถียรใช่ไหม ในอารมณ์ใช่ไหมแต่ว่าความสัมพันธ์บางแบบเนี่ย มันสั่นคลอนคือเราไม่สามารถไว้ใจได้อย่างเช่นโดนขโมยของ จากเพื่อนร่วมอยู่หอเดียวกันหรือว่า อะไรเดีย โดนเพื่อนสนิทโกหกเอาความลับไปเล่า หรือว่าเพื่อนทำเป็นเหมือนฟังแต่ความจริงแล้วเฟกเวลาแนะนำอะไรนู่นนี่นั่น แล้วเรารู้เลยอะแล้วมันบ่อยอะไรเงี้ยหรือว่าอะไรที่ดีๆของเราก็เอาไปทำให้มันบิดเบือนให้มันเป็นอีกอย่าง แล้วก็อะไรที่แย่ๆเนี่ยมาเน้น อะไรเงี้ยคือทอนคุณค่าอะไรพวกเนี้ย หรือว่าสามีภรรยาที่นอกใจหรืออะไรเงี้ย แล้วก็รอหย่ากับเราหรือแบ่งมาเพื่อมาแบ่งสมบัติตั้งแต่แรกหรือมีความเป็น narcissist อะไรเงี้ย ก็ตามอะ ตรงเนี้ย ถามจริงๆนะ ว่าถ้าวันไหนไปข้างนอกทำนู่นทำนี่ทำนั่นน่ะหรือว่าพ่อแม่ที่อาจจะเคยตบตีเราตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ย แบบเหมือนอาจจะไม่ต้องถึงกับว่าเมาเหล้าแล้วตบตีลูกนะหรือว่าด่าว่าไอ้โง่ลูกนี่โง่เนาะโง่เหมือนคนนั้นคนนี้เลยหรือว่าไม่เห็นจะมีอะไรดีสักอย่างเลยเท่ากับเด็กคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเกิดขึ้น บ่อยจนคนรู้ว่าเขาไม่ได้มาดีน่ะเข้าใจไหมเขาไม่ได้มาเสริมใน3ข้อแรกที่ว่ามั่นคงปลอดภัยอะไรแต่เขาต้องการทำให้ คุณสั่นคลอนแล้วก็ หลังจากนั้นคุณค่าในตัวตนและความมั่นใจและตัวตนของคุณมันจะค่อยๆทอนลงไป ถูกทอนลงไป ถามจริงๆว่าถ้าวันหนึ่งคุณไปธุระทำอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณ ต้องหลับเผลอหลับไปอ่ะคุณไว้ใจเหรอ คุณหลับสนิทไหมอ่ะ ถามตัวเองดูว่าไว้ใจไหมหลับสนิทไหมแบบกับทุกอย่างมัดรวมที่เขาเคยมีจิตใจของเขาอะรังสีจิตใจของเขาอะ ได้กระทำต่อเรารวมในส่วนที่เป็นเหตุเป็นผลจับต้องได้เล่าเป็นชิ้นเป็นอันได้แล้วรวมถึงเซนส์ด้วยนะ ในส่วนหนึ่ง เราก็เลยจะบอกว่ามันก็เคส by เคสเรื่อง by เรื่องเนาะแต่ว่าบางอย่างเนี่ย คือ อาจจะดูใช้ระยะเวลายืนดูหลายๆสถานการณ์และใช้ระยะเวลายืนระยะในระยะเวลาที่ยาวนานประมาณนึงก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบมากนะมากก็จะเริ่มซึมจะเริ่ม ถ้าเริ่มมีน้ำตาเริ่มคิดแบบเหม่อคิดเนี่ย ไม่ค่อยโอเคละ ที่เราพูดเนี่ยเพราะว่า เราก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เป็นคนที่ ไม่ใช่ถามตั้งคำถามว่า ให้โอกาสคนนั้นคนนี้ได้กี่ครั้งน่าสงสารเนาะนู่นนี่นั่น คุณให้โอกาสตัวเองบ้าง ให้โอกาสตัวเองที่จะปลอดภัยให้โอกาสตัวเองที่จะได้ใช้ชีวิตนี้ชีวิตเดียวครั้งเดียวให้มันดีที่สุด ยิ่งถ้าคุณมีคนรอบตัวสิ่งแวดล้อมรอบตัวหรือที่ทำงานที่เป็น narcissist enabler หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นแบบเนี้ย คุณยิ่งควรให้โอกาสตัวเองบ้าง การให้โอกาสก็คือการตัดในสิ่งที่อันตรายสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปด้วย คือให้โอกาสตัวเองได้สมองปลอดโปร่งได้คิดได้ทำนู่นทำนี่ที่ดีๆออกมาในเมื่อเราเป็นคนดีหรือคนรอบตัวคุณคนไหนก็ตามที่เขาเป็นคนดีๆแล้วก็ถูกอัดอั้นขวางไว้ด้วยแบบเนี้ยเหมือนคุณเจอเพื่อนคุณอะ มีแฟนเป็น narcissist หรือ enabler แล้วแบบจมอยู่อย่างนั้นตั้งนานเป็นสิบๆปีแล้วคุณก็ทนมองเห็นน่ะคุณเห็นไหมว่าเขาไม่ได้ให้โอกาสเลยตัวเองเลยเขาให้มีแต่พื้นที่เขาว่าโอกาสของคนที่ไม่ดีต่อเขาทั้งนั้นเลยเป็น toxic ของเขาอะไรเงี้ย โอเคคลิปนี้ก็จะฝากไว้เท่านี้นะก็ไปปรับใช้ตามนี้เราจะไม่พูดเป๊ะๆแบบขนาดนั้นนะ ฟันธงเพราะว่าสถานการณ์แต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน โอเคค่ะ ก็ค่อยๆปรับแล้วก็ให้โอกาสตัวเองมากขึ้นนะอย่างน้อยก็ 50-50 อย่าให้มันน้อยนักนะ มันจะส่งผลระยะยาวนะคะ เมื่อนานๆไปอะค่ะ โอเคค่ะ ก็บางอันเราก็อาจจะเนี่ยพูดแบบเนี้ย แต่บางอันมันก็อาจจะไม่ใช่นะ บอกไว้ก่อนนะ โอเคค่ะ Have a nice day ค่ะ